ทางด้านพี่บวยนะคะคุณภมรสุวรรณสาครกุลค่ะจากทางด้านบล.กรุงไทยซีมิโก้นั่นเองนะคะมาอัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยสวัสดีค่ะพี่บวย
สวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับครับ
มาดูภาพตลาดช่วงเย็นกันหน่อยพี่บวยค่ะยังไงดี
ครับ
วางแผนต่อเนื่องถึงพรุ่งนี้เลยนะ
ก็ ดูเหมือนจะกลับมาบวกได้แบบ น้ำปริ่มปริ่มน้ำนะครับแต่ก็
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่วอลลุ่มนี่ช่วงบ่ายหายไปเลยนะครับช่วงครึ่งเช้านี้อยู่ประมาณ 40,000 ล้าน ช่วงบ่ายเนี่ยก็อยู่นับขยับเพิ่มขึ้นมาแค่เหลือประมาณ เพิ่มมาเป็น 65,000 ล้านนะครับก็ถือว่า บ่ายค่อนข้างเบาบางเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวที่มาช่วยตัวของ เซ็ตแล้วก็ SET 50 บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มแบงค์แหละนะครับตัว SCB เนี่ยบวกขึ้นมาได้
ค่ะ
3% กว่าๆนะครับแล้วก็
อืม
มีตัวของ BBL ด้วยนะครับรวมทั้งตัวของ
ค่ะ
Delta เนี่ยตอนแรกว่า เซเซจะหลุด 400 เนี่ยก็ยังปักหลัก ยืนได้อยู่นะครับแถวๆแนวรับ 400 เนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดลงไปนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่า ปรับตัวสอดคล้องกับตลาดหุ้นเอเชียแหละนะครับตัวของเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปรับตัวแบบไร้ทิศทางนะครับสเปะสปะมีทั้งบวกและลบนะครับแต่ว่าวันนี้จีนเนี่ยจะปรับฐานลงมาลึกหน่อยนะครับจีนจะลงมาอยู่ประมาณ
อืม
1% สำหรับตลาดหุ้นจีนนะครับแต่ว่าเพื่อนบ้านในเอเชียส่วนใหญ่ก็ปรับตัวบวกลบไม่ได้เกิน
ค่ะ
1% นะครับก็จะแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจำกัดอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวฟิวเจอร์เองนะครับก็จะเห็นได้ว่าอ่อนตัวไปก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนจะพยายามรักษาช่วงบวกไว้แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับบวกประมาณจุดสองจุดเท่านั้นเองนะครับก็มองว่าถ้าฟื้นไม่ไกลเนี่ยแล้วถ้าดูยอดต่างชาติเนี่ยกลับมา
อืม ค่ะ
long สุทธิน้อยหรือยัง short อยู่เยอะเนี่ย ก็คิดว่ายังมีโอกาสเซอยู่
ค่ะ
นะครับวันนี้อาจจะแค่เด้งสั้นๆนะแต่จะเห็นได้ว่าการเกิด technical rebound เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมองเหมือนเดิมแหละว่าต่างชาติเขาเปิดฉาก short วันแรกเนี่ยเยอะนะครับเกือบ 24,000 สัญญาเนี่ยนะครับภายใน แม้ว่าในวันนี้อาจจะ ปิดบวกได้ก็ตามนะครับแต่ว่าในอีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยก็ยังมีโอกาส ที่จะอ่อนตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าภาพใหญ่มันคงเป็นการไซด์เวย์นะครับมันก็ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้อาจจะหากำไรคำใหญ่ยากหน่อย ครับ
ค่ะ เอาละนี่ก็คือในส่วนของตัว TFEX นะพี่บ๊วย ทีนี้เมื่อช่วงเช้าเดี๋ยวมาอัปเดตหุ้นกันนิดนึงนะคะ
ครับ
มีพูดถึงหุ้นอยู่2ตัวเนาะ หุ้น long แล้วก็หุ้น short นะคะ ไปเริ่มกันที่หุ้น long ก่อน
นะครับ
CK ค่ะ
ครับ ดูเหมือนวันนี้ยังไม่ค่อยไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ย่อลงมาเยอะนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
21.80 บาทก็เป็นจุดที่เบรกขึ้นมาเพราะถ้าปิดบริเวณนี้ได้นะก็ยังคงค่อยๆที่จะไต่ระดับขึ้นไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมองแนวต้าน 23 บาทนะครับแล้วก็ 24 บาท นะตรงนี้ก็เป็นแนวรับแล้วแหละเป็นแนวรับได้ย่อย นะครับที่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ ต่อไปหุ้น short ค่ะ PTG
ครับตัว PTG เนี่ยกลับไปยืนเหนือ
ค่ะ
15 บาทไม่ได้ผมว่ายังเซอยู่นะแล้วก็ยัง
ค่ะ
วันนี้มาทำโล 14.60 บาทเนี่ยผมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะ อ่อนตัวลงต่อนะครับ
ค่ะ
สำหรับ PTG นะครับก็มองไปเลยลึกถึง 14 บาทนะครับ
ค่ะ 14 บาท
ส่วน ถ้ามาดู Stock Future ที่มี volume หนาแน่น
ค่ะ
นะครับในตัว Block Trade เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของ นะครับกันกุลเนี่ยวันนี้ก็
กันคุณ
volume block trade เข้ามาหนาแน่นเลยนะครับแล้วก็ดัน
ค่ะ
นับราคาหุ้นกลับเข้ามาเนี่ย ก็ ตอนนี้อยู่ที่ 5.60 บาทก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกลับมาดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะกลับสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนับหลังจากที่ปรับฐานลงไปรอบ ลงไปเมื่อวันก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ดู volume block trade หนาแน่นนะครับอยู่ประมาณ เกิน 30,000 สัญญานะครับก็ถือว่าเยอะสุดเลย
เยอะนะคะ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมว่า ในเชิงเทคนิคก็ดูดีนะครับตัวของ WHA นะครับตัว WA เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ราคานี้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบไฮเดิมในช่วงกลางปีเนี่ย 3.66 บาท นะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้สถานะคงค้างก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับใกล้ๆแต่ 100,000 สัญญาแล้วผมว่าก็ดูดีนะครับก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ถ้าใครเล่นตาม
ค่ะ
block trade นะครับ ที่มี volume เข้ามาในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ได้เลยอย่าเอ้ย
ครับ แล้วจริงๆตัวของบ้านปู volume block trade ก็เยอะนะครับแล้วดูเหมือนว่า
บ้านปู ค่ะ
11 บาทยันอยู่นะครับ11 บาทตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200 วันเนี่ยยันอยู่ถ้าใครรอซื้อ
ค่ะ
ที่เห็นเมื่อเช้ามีถามพี่ม่อนเข้ามาเนี่ยก็ ลองดูแล้วกันครับแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่านะครับราคาถ่านหินมันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ทองคำค่ะพี่บ๊วย
ครับ ตัวของ ราคาทองคำนะครับก็
ค่ะ
ช่วงสั้นๆเนี่ยยังไม่ผ่านตรงบริเวณ 1,800 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ครับ ช่วงสั้นเนี่ยยังไม่ผ่าน 1,800 แล้วก็ โมเมนตัมนี่ถือว่าค่อนข้างชะลอตัวคือมันอาจจะมี
ค่ะ
rebound ขึ้นมาบ้างนะครับจากตัวของ ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ได้อ่อนค่าลงเยอะนะมันแค่มีการพักตัวต่ำกว่าโซนก็ไม่ได้แกว่งตัวในกรอบประมาณ
อืม
93 ถึง 94 นะอันนี้ก็เป็น นะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนตัวของ ราคาทองให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญเนี่ยก็ยังคงเป็นการประชุมเฟด
อืม
ซึ่งก็จะเริ่มเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับการประกาศ
ค่ะ
QE tapering อย่างเป็นทางการครั้งแรก
อืม
ในการประชุมรอบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ตัวเลขคาดการณ์ก็จะลดอยู่ประมาณ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับแต่ถ้ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ ก็อาจจะมีการ impact มาก ต่อตัวของราคาทองคำได้นะครับส่วนคืนนี้ยังไม่ได้มีตัวเลขอะไรสำคัญเท่าไหร่ที่มา
ค่ะ
กระทบราคาทองนะครับ ก็มองว่ายังไม่น่าไปผ่านตรงประมาณ
อืม
1,800 ได้นะครับแล้วยังมีโอกาส
1,800 ยังไม่ผ่านได้ค่ะอืม
ใช่ครับแล้วก็น่าจะมี ก็จะมีย่อลงมาตรงด้านล่างก็ประมาณ 1790 1780 ประมาณนี้นะครับยัง รูปเนี่ย รูปแบบยังเป็นการไซด์เวย์ในกรอบอยู่ นะครับคุณนุ้ย
ค่ะ
ครับ
อ่ะได้เลยทีนี้พอจะมีเวลาเหลือนะคะพี่บวยค่ะอยากจะให้ช่วยตอบคำถาม
ครับได้ครับ
ให้พี่ๆนักลงทุนหน่อยเนาะแล้วพี่ๆนักลงทุนที่ถามคำถามมานะคะแลกกันนะช่วยกันกดไลค์ให้พี่บวยด้วยนะคะหรือว่าจะกดสติกเกอร์หรือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะมาให้คนละ1คอมเมนต์แล้วก็พร้อมคำถามด้วยนะคะจะได้ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ไลค์อ่ะคำถามที่นุ้ยอ่านอาจจะไม่เห็นนะคะอ่ะคำถามแรกเลยค่ะพี่บวยถามถึงตัวของ
ครับ ครับ ครับ
SCB ค่ะขอแนวรับแนวต้านหน่อยค่ะ
ครับตัวของ SCB นะครับ
ค่ะ
ตัวแนวรับเนี่ยก็ถือว่า สร้างฐานเอาไว้ตรงบริเวณ
อืม
ก็จะมี 125 ก่อนนะครับแล้วก็จะมีโซนล่างเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
122 บาท
อืม
นะเพราะ สร้างไว้ค่อนข้างแน่นเลยแล้วก็
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มที่จะมีโอกาสกลับไปทดสอบตรงบริเวณ
อืม
ไฮเดิมที่ 137 อีกรอบหนึ่งทรงเริ่มดูดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับเริ่มที่จะวกตัวกลับขึ้นมาได้นะครับสัญญาณทางด้านเทคนิคเนี่ยก็
อืม
ทยอยกลับมาเป็นบวกด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ต่อไปค่ะพี่บ๊วยถามถึงตัว SA ค่ะแนวต้านค่ะ
ตัว SA นะครับ
ใช่ค่ะ
แนวต้านเนี่ยก็ แนวต้าน10 บาทแหละนะครับก็เป็นแนวเดิมที่พยายามทดสอบในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา
ค่ะ
มาทดสอบทีไรก็ย่อทุกทีนะครับ
ค่ะ
แถวๆเนี่ย10 บาทถึง10 บาท 40เนี่ยเป็นต้านที่สำคัญมากเลยวันนี้ยังไม่ผ่านนะก็ต้องลุ้นพรุ่งนี้ต่ออีกวันหนึ่งว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ครับแต่ทรงถือว่ามาดีแล้วก็น่าจะมีโอกาสครับรอบนี้ถ้าผ่านได้อาจจะขึ้นได้ยาวๆก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ มาดีเนาะ อืม ค่ะ
ครับ
ต่อไปมีถามถึงตัวนี้มา พี่ท่านนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะโหติดตามรายการมา5ปีแล้วนะคะถามถึงตัว CV ค่ะ CV
ครับตัว CB นะครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาทำนิวโลนะครับถ้าเป็นหุ้นเข้าใหม่เนี่ยนะตัวนี้เข้ามาเมื่อเดือนกันยาเนี่ยก็ไม่ควรเข้าไป
อืม ค่ะ
รับมีดตอนนี้นะครับรอ
อืม
ให้ราคาเนี่ยหยุดไหลก่อนหรือว่ามีการสร้าง
ค่ะ
pattern แล้วกลับตัวก่อนนะครับอันนี้ก็มีโอกาสหลุดต่ำกว่า3บาทนะครับ
ค่ะ
แนวต้าน3.20 บาทนะครับ
3.20 บาทนะ ได้เลยค่ะพี่บวยนี่พี่ท่านนี้ค่ะถามถึงตัวของ
ครับ
เดี๋ยวนะสักครู่นะคะตัว CBG เข้าได้ไหมคะ
ครับ
CBG CBG
CBG นะครับ
ค่ะ
CBG
ใช่ค่ะ CBG
ดูทรงเนี่ย
อืม
สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
CBG เนี่ยก็แนวต้านใหญ่ๆอยู่ที่ประมาณ128บาท
ค่ะ
ยังไม่ผ่านนะครับแต่รอบนี้ดูเหมือนเริ่มปรับฐานเนี่ยต้องไม่หลุดต่ำกว่า120ไม่งั้นก็จะเสียทรงเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ ยังเป็นการไซด์เวย์ใต้เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว
ค่ะ
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ
เนี่ยนี้ขออีกสักสองตัวนะพี่บ๊วยคะท่านตัวนี้ถามตรงกันหลายท่านเลย AOT ค่ะ
AOT นะฮะ
ค่ะ
AOT นะผมว่าเล่นในกรอบใหญ่ๆเนี่ยนะครับถ้าลองดูจากกราฟจะเห็นได้ชัดเลยว่า
ค่ะ
อยู่ในกรอบประมาณ10บาทคือ60-70บาทนะครับก็
อืม
แนวรับที่น่าสนใจถ้าจะเข้าไปรับเนี่ยก็ประมาณ62.50 บาทถึง63อ่ะตรงนี้ผมว่าถึงจะน่าสนใจตอน
ค่ะ
ตรงนี้จริงๆรับได้ไหมก็รับได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดต่อรองราคาอีกหน่อยนะผมว่า
อืม
น่าจะได้เปรียบต้นทุนมากขึ้นนะครับ แต่ภาพก็ยังเป็นการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในกรอบ10บาทนะครับ
ค่ะ อืม ได้เนาะ
ครับ
ได้ค่ะอ่ะปิดท้ายกันตัวนี้แล้วกันนะคะพี่บ๊วย
ครับ
มีถามถึงตัวเคอรี่ค่ะ
โอเคอรี่ทำ new low นะครับเคอรี่เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเป็น future ก็น่า short มากเลยนะครับก็
<laughs>
ยังไงเนี่ย ผมอยากให้เลี่ยงก่อนแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปรับมีดตอนนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ราคาเนี่ยก็ยังมีโอกาสไหลลงต่อเนื่องวันนี้เพิ่งเปิด
อืม
ลงแรงวันแรกแล้ว volume เข้าด้วยนะครับวันนี้ซื้อขายไป700กว่าล้านบาทเลยนะครับถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
volume ขายหนาแน่นมาก
อืมอืม
นะครับ ก็เรียกไปก่อนครับวันนี้
เลี่ยงก่อนนะ อ่ะได้เลยพี่บ๊วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆพี่บ๊วยอยากจะมีอะไรฝากทิ้งท้ายถึงแฟนๆรายการ
ใช่ครับ ครับ
Business Line and Life หน่อยไหมคะ
อ๋อครับช่วงนี้ก็ มีในเรื่องของมาตรการคุมเข้มหุ้นขนาดเล็ก
ค่ะ
ที่เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับยังไงถ้าเก็งกำไรก็อย่าลืม นะครับใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของวินัยเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะเวลา
อืม
เราขายทำกำไรเรายังขายได้เลยนะครับ เวลาที่จะต้องตัดขาดทุนเนี่ยก็ต้องมีการคุมเข้มเรื่องของ
ค่ะ
การจำกัดขาดทุนเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอย้ำเตือนและฝากไว้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำพี่บวยนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ